สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแมนซิตี้เขาด้วยนะครับที่สามารถเอาชนะทางด้านวูฟแฮมตันได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากการยิงของเควินเดอบรอยน์ นี่นะครับทำให้แมนซิตี้เขานะครับขยับขึ้นเป็นที่สามของตารางอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเควินเดอบรอยน์นะครับก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุดในเกมนี้ด้วยหรือว่าผู้ที่คว้า เอ็ม วี พี ในเกมนี้นั่นเองเอาละครับมาดูข่าวสารหลังเกมการแข่งขันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างมาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวของเควินเดอบรอยน์นะครับ เค ดี บี เผยยังไม่รู้อนาคตตัวเองแต่แสดงให้เห็นแล้วว่ายังเล่นที่เหลือได้ เควินเดอบรอยน์เปิดเผยหลังยิงประตูชัยพาแมนซิตี้เฉือนชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ว่ายังไม่แน่ใจอนาคตของตัวเองว่าจะไปไหนต่อดีหลังใกล้ครบสิบปีในสีเสื้อเรือใบสีฟ้านับตั้งแต่ย้ายมาจากวูฟบวกในปี สองพันสิบห้า เขาได้กล่าวว่าผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่รู้จริงๆแต่ผมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าผมยังสามารถเล่นที่นี่ต่อได้ไม่อย่างนั้นผมคงทำไม่ได้ในช่วง สี่ถึงห้า สัปดาห์ที่ผ่านมาผมพยายามเล่นฟุตบอลให้ดีอย่างที่เคยทำแน่นอนว่าผมรู้ว่าผมเหลืออีกเกมเดียวที่เอติฮัดผมจะพยายามทำงานของผมให้ดีที่สุดเหมือนที่เคยทำและทำในวันนี้ผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นี่นะครับเป็นคำกล่าวของทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับบอกว่าเขายังสามารถเล่นที่แมนซิตี้ต่อได้นะครับแต่ว่าก็รู้นะครับว่าจะเหลืออีกเพียงเกมเดียวนะครับที่เอติฮัดสเตเดียมตอนนี้นะครับแมนซิตี้นะครับมีโอกาสที่จะต่อสัญญานะครับแต่ว่าดูท่าทีแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่อสัญญานะครับ มาดูข่าวต่อมานะครับเป๊ปชี้โอกาสซิล ยู ซี แอล อยู่ในมือเราแล้วตามนัดสุดท้ายของเป๊ปกัวเดียล่านะครับมองว่าโอกาสในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลถัดไปนะครับอยู่ที่ตัวเองแล้วหลังเก็บชัยชนะเหนือวูฟแฮมตันในนัดล่าสุดส่งให้เรือใบสีฟ้าขึ้นไปที่สามของตารางพรีเมียร์ลีกการหวังคว้าเก้าแต้มที่เหลือนะครับเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า พวกวูฟเนี่ยเขาเป็นทีมที่พิเศษรูปแบบการเล่นของเขารวมถึงนักเตะที่มีร่างกายและความเร็วพวกเขาเป็นทีมที่น่าทึ่งเราเจอปัญหาอย่างมากกับโอกาสที่พวกเขามีแต่ว่าเราโชคดีในบางอย่างที่เราไม่ได้โชคดีเหมือนในฤดูกาลนี้ในนัดที่ผ่านๆมาเราทำได้ดีขึ้นเราได้ประตูขึ้นนำและทำสิ่งง่ายๆผลการแข่งขันนี้สำคัญต่อเราสุดๆส่วนการคว้าพื้นที่ไปแชมเปี้ยนลีกผลการแข่งขันคือดีเราต้องโฟกัสในอีกเก้าคะแนนต่อไปหากเราทำได้อีกเก้าคะแนนเต็มเราจะได้ไปดังนั้นมันอยู่ในมือของเราแล้วเราต้องลุยกันต่อโปรแกรมถัดไปของแมนซิตี้นะครับจะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่ตกชั้นไปแล้วนะครับในคืนวันเสาร์ที่สิบพฤษภาคมต่อด้วยการเปิดบ้านเจอบอร์นมัธและไปเยือนฟูแล่มในนัดสุดท้ายนะครับ นี่นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับก็ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าอีกเก้าแต้มของเราเนี่ยไม่หลุดมือไปนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้เป๊ปขอบคุณ เค ดี บี อุทิศตนเพื่อทีมรับหากไม่มีเขาคงไม่มีเรือในวันนี้ เป๊ปกัวเดียล่าออกมาแถลงยกย่องเควินเดอบรอยน์กองกลางคนสำคัญที่เป็นคนทำประตูโทนและเป็นประตูชัยให้กับแมนซิตี้เฉือนเอาชนะวูฟ หนึ่งศูนย์ ขยับขึ้นที่สาม โดยแสดงความซาบซึ้งใจต่อการอุทิศตนและผลงานที่โดดเด่นของเขาเพื่อทีมอีกครั้ง เขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผมจะพูดอะไรได้อีกเกี่ยวกับเควินเดอบรอยน์แต่ได้แต่พูดว่าขอบคุณผมมีความสุขที่เขาจะอำลาทีมไปในลักษณะแบบนี้ เรายังมีเกมที่เอติฮัดเหลืออยู่อีกหนึ่งนัดเพื่อบอกลาเขาอย่างสมเกียรติในการเจอบอร์นมัธนะครับเพราะว่านัดที่เหลือก็จะเป็นการไปเยือนนะฮะ เขาได้กล่าวต่อว่าผมต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเควินเดอบรอยน์มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำได้ถึงขนาดนี้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหากไม่มีเขา เขาเป็นผู้เล่นที่น่าเหลือเชื่อเป๊ปกัวเดียล่านะครับได้กล่าวเน้นย้ำถึงความสำคัญของเควินเดอบรอยน์ที่ไม่มีใครสามารถทดแทนได้เขาได้กล่าวอย่างนี้ว่าถ้าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาใครมาแทนผู้เล่นแบบนี้ไม่ใช่แค่ผลงานในสนามแต่หมายถึงสิ่งที่เขาทำอยู่สิ่งที่อยู่ในใจของเขาและแฟนบอลของเรามาหลายปีความสำเร็จที่เรามีเป็นของนักเตะโดยเฉพาะเขาเป็นหนึ่งในนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยนี่นะครับเป๊ปได้ออกแถลงขอบคุณเควินเดอบรอยน์นะครับที่อุทิศตนเพื่อทีมอย่างหมดหัวใจนะครับรับว่าหากไม่มีเขานะครับคงไม่มีเรือใบสีฟ้าในวันนี้แล้วก็ความสำเร็จที่ผ่านผ่านมาในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเควินเดอบรอยน์นะครับถือเป็น key man คนสำคัญของแมนซิตี้ที่พาประสบความสำเร็จนะครับนี่นะครับก็ต้องให้เขาเลยนะครับเควินเดอบรอยน์กองกลางที่เรียกได้ว่าจะเป็นตำนานของเราในอนาคตอย่างไม่ต้องสงสัยเลยอ่าพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างกับข่าวใน อี พี นี้อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ